มางานลอยกระทงลอยริมเลคที่เมืองทองนะคะ โอ้ลานก็มีประมาณนี้ นู่นน้องเป็ดอยู่นู่น เห็นหัวหัวน้องเป็ด นี่หัวน้องเป็ด หัวน้องเป็ด ร้านอาหารก็มีแถบนี้นะคะ มีดนตรงดนตรีด้วย ตรงนี้ที่ให้ลอยนะคะ นี่
สวัสดีท่านด้วยนะครับ
จะจะมาลอยกันตรงนี้
ขอทดสอบเดี๋ยวตอนนี้อยู่ช่วงทดสอบเสียงแล้วกันนะ
ซูมดูน้องเป็ด <laughs> เอ๊ เอ๊
ใช่นะ
เอ้ยสิลอยต้องแรงลงแรงเลย
ครับผม ทีมแห่งเมืองทองธานีของเรานั่นเองนะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอก Landmark
นี่ บรรยากาศทั่วไป นี่น้องเป็ดตัวเบ้อเริ่มเลย อู้มีพระจันทร์ตรงนั้นด้วย
ลอยกระทงนะครับนะมีเปิดให้ลอยตามโป๊ะเลยบนหอโป๊ะไปเลยนะครับ
โอ้ได้เลยเรียกได้ว่ากิจกรรมมีหลายอย่าง
เป็ดน่ารัก
รวมถึง
มียำด้วย นี่ยำ มีเสื้อน่ารักน่ารักขายด้วยค่ะ โอ้ ถ้าถ่ายเป็ดเน้นๆ
ตกไหม สบายดีไหมเธอรู้ฟ้าร้องหรือเปล่าแต่หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น ดูแลตรงโน้นนะครับแล้วก็ แล้วก็มีตรงทางเข้าให้ด้วยนะมีกระทงสองจุดเลยนะครับ
มีพร้อมทุกคนและในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
กลางคืนน้ำสวยเลยนะ
แน่นอน
วันนี้เรามีทีมงาน
ปลาไม่กินหรอ ปักจุกปักจุก ปักน้ำ